เด็กนั่งรอ นั่งรอใครเหรอลูก รอป๊าป๊าเหรอ อ้าวป๊าป๊าเมื่อไหร่จะมาวะป๊าป๊า มองทางทุกคน ไม่ไปนะ นั่งรอนะ รอป๊าป๊ามา สั่นหางดิกดิกโกโก้ Come ไหนมาหรือยังป๊าป๊าน่ะ มานี่มา เสียงมอไซค์มาหรือยัง เดี๋ยวรอก่อนลูกรอก่อนค่อยวิ่งไป มาแล้วป๊าป๊ามาแล้ว มาแล้วป๊าป๊ามาแล้ว ไปเร็วไปรับไป ไปลูกไป ไปรับนะป๊าป๊ามาแล้ว Go look at it. Go go. วิ่งแล้วทุกคนวิ่งแล้วนี่เนี่ยตึ๊ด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  อย่าตึ๊ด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 ป๊าป๊ามาแล้วเหรอ